สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าพรจากจักรวาลถึงคุณในวันนี้นะคะ มีกองไพ่เลือกสามกองนะคะ กองแรกพรจากท้องฟ้ากองที่สองพรจากสายฝน กองที่สามพรจากสายรุ้งนะคะ เลือกกองไพ่ที่คุณดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดใช้ความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะคะ เป็นการอ่านไปโดยรวมโดยทั่วไป ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะที่กองแรกค่ะ กองแรกนะคะ พรจากท้องฟ้านะคะ กองนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่า เทพแห่งความโชคดีนะคะ อ่าเล่นและหัวเราะนะคะ เทพแห่งความโชคดีจะสถิตอยู่กับคุณนะคะ เมื่อคุณมีหัวใจที่เป็นเด็กน้อยร่าเริงแจ่มใส ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณจะโชคดีเสมอนะคะ คำพูดนะคะ คำพูดที่เปี่ยมไปด้วยความรักจะมีพลังงานสูงที่เปิดกว้าง รับขุมพลังงานภายในอันยิ่งใหญ่มหาศาลจากตัวตนอันสูงส่งของคุณ และเชื่อมโยงกับจักรวาลที่อุดมสมบูรณ์นะคะ คำพูดที่เพาะเปี่ยมรักนะคะ สามารถเยียวยาจิตใจผู้คน คลายความเศร้าหมองในจิตใจ คุณสามารถสร้างความสุขได้จากพลังคำพูดของคุณเอง พรจากท้องฟ้านะคะ ท้อง ท้องฟ้าโอบกอดเราราวกับว่าเราเป็นเด็กตัวน้อยๆที่น่าทนุถนอมอย่างอ่อนโยน พลังแห่งท้องฟ้าส่งมาให้ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลกเชื่อมต่อกับท้องฟ้าด้วยการชื่นชมยินดีที่วันนี้ได้มีโอกาสมองท้องฟ้าและรับพลัง แห่งท้องฟ้าให้หัวใจอิสระโบยบินสัมผัสรักแห่งฟ้ามาสู่หัวใจที่เปี่ยมรักของคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับพรจากสายฝนนะคะ กล่องนี้นะคะไพ่อยากจะบอกคุณว่า สายฝนนะคะที่ตกลงมาจากท้องฟ้านะคะ ช่วยคืนชีวิตแห่งโลกให้อุดมสมบูรณ์นะคะ มอบความสดชื่นชุ่มชื้นเย็นสบายให้กับพื้นป่า และในทุกที่ของโลกที่แห้งแล้ง สายฝนทำให้ต้นไม้เติบโตและดอกไม้บาน ออกมาสัมผัสน้ำฝนให้น้ำฝนชะล้างร่างกายและจิตใจอันเศร้าหมองของคุณ เพราะสายฝนนั้นเกิดจากความรักของโลกและมวลเมฆที่นุ่มนวล แล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะ ความปรารถนาสิ่งที่คุณปรารถนากำลังใกล้จะมาถึงแล้ว เพียงแค่คุณต้องร้อยถึงจังหวะเวลา ของมัน สิ่งนั้นย่อมมาถึงคุณแน่นอน ความไว้วางใจ ความไว้วางใจเชื่อใจในลางสังหรณ์สัญชาตญาณในตัวคุณเอง หากคุณคิดจะทำอะไรสักอย่าง แต่หากมีอีกเสียงหนึ่งแทรกมาในความคิดของคุณ นั่นคือเชื่อใจได้เลยว่า จงวางใจในตัวคุณเอง เพราะเสียงภายในที่เกิดขึ้นมานั้นคือเสียงจากหัวใจของคุณนั่นเองนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ สำหรับพรจากสายรุ้งนะคะ กล่องนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่า สายรุ้งคือความรักที่โอบกอดเราในวันเหงาๆที่ได้มองดูท้องฟ้า เหมือนกับจะบอกเราว่าชีวิตย่อมมีวันที่ได้เริ่มต้นใหม่และสดใสเสมอ สายรุ้งเริ่มต้นจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ดุจดั่งสะพานข้ามท้องฟ้า ในวันที่แสงมากระทบกับละอองฝนแสงแห่งรุ้งงดงามปรากฏให้เราเห็นมอบพรเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เริ่มใหม่ได้ทุกครั้ง มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คือ การเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ในการเริ่มต้นใหม่ เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆ กับผู้หญิงที่เป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวของคุณ การปกป้องความรักจะปกป้องตัวคุณเองให้คลาดแคล้วปลอดภัย ขจัดขับไล่พลัง ทำลายพลังลบจากภายนอกและกิเลสภายในของคุณเอง เชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อกับจักรวาลในตัวคุณและผู้ผู้อื่นเราต่างก็มีโลกและจักรวาลของตนเองที่เชื่อมต่อผูกพันกันไว้ด้วยความรัก เราเชื่อมต่อกับสรรพสิ่งและทุกสรรพชีวิต ด้วยหัวใจแห่งรักของเรา คุณไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวเพียงลำพังเลย เพียงแค่คุณเปิดใจ คุณก็พบว่าคุณนั้นล้วนเชื่อมต่อกับผู้อื่นอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ คอมเมนต์ Subscribe การติดตามนะคะ อยากจะให้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ